ไรอัลไมค์หมดหนี้โพสต์แว่นหาย แต่แฟนๆนับร้อย คอมเมนต์หลุดโฟกัส ที่ผ่านมาไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินแชมป์ไมค์หมดหนี้200 สมัย เป็นศิลปินที่มีภาพลักษณ์หนุ่มใส่แว่นที่หลายคนจดจำเป็นอย่างดี โดยล่าสุดเขาได้เผยโมเมนต์แว่นหายที่ทำเอาแฟนๆฮือฮากันสนั่นโซเชียล โดยไรอัลได้โพสต์ภาพตัวเองหน้ากระจกที่ถ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือพร้อมแคปชั่นว่าแว่นหาย ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายมากกว่า 300 ข้อความในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หล่ออย่างแรงนี้ลูกใครเนี่ย หล่อนะเอาดีๆ แว่นไม่ต้องซื้อนะ เพราะแว่นหายแล้วหล่อมาก หล่อเกินไปแล้ว ซึ่งงานนี้หลายคนกลับพร้อมใจกันบอกว่าชอบลุคของไรอัลแบบไม่มีแว่น แม้แต่รุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกัน อย่างซันวงศกร ศิลปินจากไมค์ทองคำก็คอมเมนต์ว่า หล่อนะเอาดี ปัจจุบันไรอัลได้รับหน้าที่เป็นนักร้องรวยโชค ประจำรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค พร้อมทางการเป็นศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลต่อเนื่อง ล่าสุดมากับเพลง หยุดเสียใจไว้ที่ฉัน ลูกทุ่งเลขท้าย และล่าสุดติดรอวิชาหัวใจ ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ